มันคืออะไรมันคือฟรายเดย์โอ้ย ยังไม่ทันปรับ bet เลยครับแค่เปิดมามันก็เขียวแล้ว กราบสวัสดีครับผมวันนี้ครับเหมือนเช่นเคยครับอยู่กับช่องโบอาเกมเมอร์ครับผม วันนี้ครับ PG เหมือนเดิมครับผมไม่มีอะไรมากเราใส่มาจองครับ ก็เหมือนเช่นเคยครับผม แต่ที่ไม่เหมือนเช่นเคยนะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้มีอะไรมาแจกครับผมติดตามใครติดตามไว้นี่ผม แจกให้เลยนะตอนนี้ช่วยผมหามาจองก่อนครับมาจองอยู่ไหนนะ อยู่ไหนโอ้โหเกมเยอะมากครับค่ายนี้ นะเลื่อนให้สุดก่อนเอ้ยสายตาไม่ค่อยดีครับใครเห็นช่วยหา นี่โอ้โห เลื่อนเลยไปได้ยังไงครับ กดเข้ามาเลยครับกึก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 นะไป วันนี้มาจอง2ครับมาจองเว2ทุน260 บาทครับผมเปิดสแกนมาก่อน มันคืออะไรมันคือฟรายเดย์โอ้ย ยังไม่ทันปรับ bet เลยครับแค่เปิดมามันก็เขียวแล้วเขียวก็ต้องกดไปก่อนนะได้มาเท่าไหร่โอ้โหไม่ถึงบาท ปรับ bet เลยครับผม อ่ะอย่างนี้ครับนี่มันคือฟรายเดย์ครับผม เป็นโปรแกรมแฮ็กสล็อตตัวใหม่ล่าสุดนะที่เราใช้กันบ่อยๆนะแล้วครับผม เปิด ไอ้นี่เทอร์โบไว้ครับเพราะว่าถ้ามันเขียวปุ๊บนี่เดี๋ยวทำให้ดูถ้ามันครั้งแรกแตกน้อยเราสามารถกดครั้งที่2ได้อีกนี่โอ้โห เป็นไงครับผม นะแล้วเราก็จะได้รุ้นกันครับแต่ว่าถ้ามันแตกเยอะตั้งแต่ทีแรกก็โอเคแล้วครับผม <laughs> จะดีกว่าเยอะครับผมนะ bet 10 บาทได้เท่าไหร่200ครับ229 บาทเลขสวยๆ ยังไงก็ครับใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะ และไอ้เว็บที่ผมเล่นอยู่เนี่ยมันมีโปรชวนเพื่อนนะครับชวนเพื่อนคืนยอดเสียเพื่อน 50% เพื่อนเติมมา100เราได้50เพื่อนเติมมาน้อยเราไม่ได้อะไรเลยแค่โอ้โหมุกเก่าครับมุกเก่าเกินครับโอ้โหนะแล้วเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ครับทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ description ครับเข้าไปรับกันฟรีๆได้สำหรับ ฟรายเดย์นะ แล้ววิธีใช้ก็ดูคลิปเราเลยครับติดตามช่องเราเลยครับเดี๋ยวเราใช้ให้ดูครับผม ง่ายๆครับของง่ายๆครับแค่ไปรับแล้วมาใช้ครับง่ายๆเลยนะเขียวโอ้โห10 บาทไป10 บาทยังไงครับ มีสิทธิ์นะเนี่ยโอ้โห ผมบอกก่อนนะว่าเปอร์เซ็นต์ตัวเนี่ยนะอย่างที่บอกทุกๆคลิปนะตามเปอร์เซ็นต์นะครับกดเข้ามันจะมีโอกาส ที่จะได้ตังค์สูงครับถ้ากดตอนเขียวแต่ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่อันนี้บอกไม่ได้จริงๆครับต้องแล้วแต่ดวงแล้วแต่ดวงของท่านนะครับผม นะแต่ผมโอ้โหได้จริงๆได้จริงๆครับได้เยอะได้น้อยแต่ก็ได้จริงๆครับนี่ นะนี่อีกทีขออีกทีโอ้โหเขียวๆแบบนี้เห็นไหมครับถ้าได้น้อย <laughs> โอ้โหยังเขียวอยู่ถ้าได้น้อยมันสามารถกดเบิ้ลได้ครับโอ้โหแต่ถ้าได้เยอะก็แล้วไปอย่างนี้ครับโอ้ย ค่อยๆบวกเก็บเล็กทีละน้อยครับโอ้โหทีละเล็กทีละน้อยครับแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับโอ้โห นะ กดตามเขียวก็ยังได้ครับโอ้โห ยังไงครับ10หมุน ขอลุ้นเลยครับขอลุ้นแบบดีๆนะจัดๆเต็มๆให้ผมสักหน่อยนะ สำหรับคลิปนี้มันจะได้สวยๆนะจบสวยๆนะแต่ถ้าไม่สวยก็ไม่เป็นไรครับโอ้โห เราอย่าไปหวังสูงมากครับนะขอแค่ได้ตังค์ไปสักนิดสักหน่อยก็โอเคแล้วโอ้โห ยังไงครับเข้ายังไงครับฟรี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 เข้ายังไงไงไงโอ้โห 3 ทีสุดท้ายยังไงครับ ยังได้มาอีก5 บาทครับจะเป็น10 บาทนะโอ้โหแต่มันก็เข้าฟรีเนาะเก็บได้ไหมโอ้โหวายเก็บไม่ได้ น่าเสียดายครับ2ตัวนะโอ้โหวายไม่ช่วยชีวิตเราเลยครับเฮ้ย มีลุ้นไหมเนี่ยอีกสัก2ตัว อาฮ่าฟรีในฟรีก็คงจะยากไปสำหรับผมในวันนี้ โอ้โหทีสุดท้ายกินแห้วครับ เท่าไหร่100 กว่าบาท157 บาทโอ้โห ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เหมือนเช่นเคยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราครับวันนี้ครับโอ้โหทุนมา200ได้มา700นะบวกมา500ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามขอบคุณครับ